เอาถ้าเก็บดิบแบบนี้ตอนนี้ราคาเท่าใดคะ
คันราคาเยอะนี่เพิ่นให้ถุงละสองร้อย
ค่ะ
มันก็คันคันได้ขายสองร้อยตลอดพริกดิบนี่ก็สิพอได้ใส่อยู่ดอก
สองร้อยนี่หมายถึงสิบกิโลกรัม
สิบกิโลกรัมถุงละสองร้อย
ถุงละสองร้อยบาท
คันได้ได้ขายตลอดเด้เท่ากับทางเบิดหน่วย
ค่ะ ถือว่า
ใส่ได้
ใส่ได้อ๋อค่ะ
อืมโลละเศร้า
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นพริกสุกล่ะคะพ่อปัตตานี
พริกสุกนี่อยู่โรงงานนี่เขาถ้ามันสุกก็สิก็บ่แน่คือกันค่ะเดี๋ยวแต่ตลาดเดี๋ยวแต่กลไกของตลาด
เคยได้มา เคยได้มา
ก็บ่เคยปลูกจักเที่ยพอเฮาจะสวนเฮาจะปลูกลองๆเบิ่งปีนี้
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
แบบถ้าว่าพริกหยวกย่ำนี่มันรุนแรงมันเป็นราคาอยู่แต่ว่ามาเดือนสี่เดือนห้าไปล่ะมันบ่เป็นราคา
อืม ค่ะ
ถุงละสามสิบบาทยี่สิบบาทจ้างเพิ่นเก็บก็แบ่งครึ่งกันเทก็เก็บเองให้เพิ่นมา
แบบ แบบนั้นก็มี
มีแล้วเนาะปีกายนี่เนาะ
คือ คือเคยเห็นผู้อื่นเพิ่นเคยปลูก
อืม
พันธุ์นี้มีพี่น้องเราเคยปลูกบ่คะแถวนี้
มีเขาเจ้าเลิกปลูกปีกายนี่
แม่นบ่คะพ่อแล้ว
อืมแต่ว่าก็ได้ขายดีปีกายนี่พริกอืม
ปีกายเท่าใดคะพ่อ
ปีกายนี่พริกสุกเขาจะขายอยู่สามร้อยกว่าบาท
พริกสุก สามร้อยกว่าบาทต่อถุง
อืม อืมแต่ว่าเขาประกันราคาให้เฮานี่หน่วยสุกนี่เขาสิบ่หลุดสิบบาทถุงละร้อย
ก็ถือว่าดี อืม เพิ่นว่า
คันราคาตลาดยับขึ้นเขาก็ยับขึ้นให้
เพิ่นว่า
เออต่ำสุดอีดีแม่นพริกหยวกพริกย่ำเฮานี่สิถุงละยี่สิบบาทสามสิบบาทตัวนี้เขาจะยืนให้เลยถุงละร้อยโลละสิบบาทตลอดเลย
อ๋อ นั่นคือพริกสุก
เออพริกสุกตัวนี้
อ๋อ จ้ะจ้ะพี่น้องเอ๋ย ไกลก็ขอให้ไกลแต่บ้าน ฮวกไร่นาสวน ไกลก็ขอให้ไกลแต่มวลหมู่เฮือนกับเล้า ส่วนว่าว่าจาเว้า พี่น้องเฮาอย่าได้ห่าง ต่างคนแม่นสิอยู่ต่างบ้าน ความเว้านั้นอย่าห่างกัน ความคิดฮอดคิดถึงนั้นอย่าห่างกัน อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้สาวน้ำยืนอยู่ท่ามกลางสวนพริกดำมันเพิ่นว่า เป็นพริกแบบใดเนาะดำมันเห็ดที่แนมเห็นมีแต่หน่วยเขียวๆพี่น้อง คือบ่ดำเนาะ <laughs> คือบ่ดำเนาะว่าซั่นพี่น้องกำลังเก็บค่ะกำลังเก็บรอบแรกนะคะ ส่วนวิธีการปลูกปลูกไปเพื่อขายใสอ่า เอาไปขายใส อันนี้ต้องมาถามคุณพ่อเจ้าของแปลงนะคะ ปลูกแล้วขายใส ขายอยู่ใสอ่าราคาเป็นจังใด วิธีการปลูกยากง่ายส่ำใด เดี๋ยวตามมาเบิงมาคุยกับคุณพ่อนะคะ ตามมาเบิงมาอ่อนซ่อนไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคะรบกวนแนะนำตัวนิดนึงชื่อคุณพ่อหยังคะ
เอาซื้อดีซื้อเด่นเนาะ
ชื่อเล่นก็ได้พ่อ
ซื้อเด่นซื้อพ่อสู้หนวดงาม
พ่อหยังนะคะ
พ่อสู้หนวดงาม
พ่อสู้หนวดงามโอ
อืมแมน้
สะพ่อหนวดงามขนาดเลยนะคะ <laughs> บ้านใดคะนี่
อันอยู่บ้านทุ่งใหญ่ครับบ้านทุ่งใหญ่
จ้าล่ะ ตำบล
ตำบลขี้เหล็ก
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ ตอนนี้พ่ออยู่ในสวนพริก
ครับผม
เขาเอิ้นพริกหยังคะพ่อนี่
อันนี้เขาเอิ้นบักพริกดำมัน
บักพริกดำมัน
ครับอืม
แต่ว่าหน่วยสีเขียวเนาะพ่อ
หน่วยสีเขียวแต่ว่าสุกสีแดงเข้ม
บักพริกดำมันว่าซั่นแต่ว่าหน่วยสีเขียว
เออ ครับ
สุกนี่สีแดงเข้ม
สีแดงเข้ม
อืมค่ะ
มันเป็นพริกเขาโรงงานซอสเขา
อ๋อเหรอคะพ่อ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ที่เห็นเพิ่นเก็บอยู่คือเก็บหน่วยดิบ
ครับเก็บด้วยดิบ
อืมค่ะ เอาพ่อพื้นที่ปลูกพริกพริกนี่พริกหยังก่อคะ
พริกดำมัน
พริกดำมันปลูกหลายปานใดคะพ่อหม้องนี้
ก็สีประมาณสามงานนี่แล้วบ่พอไรดอก
สามงานเนาะ
อืมตัวนี้ของบ่แม่นนะตัวนี้ตัวตัวตัวนี้เป็นเป็นของลูก
อ๋อคนละแปลงอยู่นำกันหม้องนี้
เออนี่นี่อันขวางมานี่นะ
อ๋อ
อืม
ค่ะของพ่อนี่ประมาณสามงาน
สามงานนี่ก็คือ
นั่นนั่นของลูก
อืม อืม
ของลูกก็สิอีกประมาณจัก
หลายเติบแล้วครับแม่นคันแม่นไปให้หน้าก็ประมาณเหยียบสามไร่พุ่นเนาะคือ
โอ้เพิ่นปลูกหลายไปพุ่นเนาะ
อืมหลายไปพุ่น
จ้ะแต่ว่าของพ่อเอาสามงานที่กำลังเก็บอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
จ้ะพ่อคะวิธีการปลูกพริกอ่าดำมันนี่ปลูกแบบใดคะพ่อ
จะเอาเริ่มแต่พอปลูกคือจะเอาเริ่มตอนปลูกครับ
เริ่มตั้งแต่เพาะกล้าเลยค่ะพ่อ
พอกล้าเฮาก็สร้างในเขามาจากบริษัทเขาเริ่มแรก
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ก็ถึงเวลาปลูกเขาจะได้เดือนว่าเขาจะปลูกเดือนใดเขามันจะจะได้สิบห้ามื้อนะ
ค่ะ
เอออันนี้บ่ต้องปีนี้พอซ้ำในมันเสถาดำนะซ้ำวันที่สิบสาม
นั่น จ้ะ
สิงหา
จ้ะ
อืมกาอาศัยว่าสิมาปลูกช่วงวันที่หนึ่งตุลาแต่ว่ามันปลูกบ่ได้เพราะว่าพายุโนรูบ่
อืมแม่นค่ะ
เออก็เลยบ่ได้ปลูก
ค่ะพ่อ
ก็เลยย้ำมาปลูกช่วงวันที่สิบเจ็ด
จ้ะ
ตุลา
ปกติเฮากล้าดนปานใดนะคะพ่อประมาณ
ธรรมดาก็ให้มันที่เบี้ยมันก็ล่างกำลังอยู่วางสี่ห้ามือครับ
สี่สิบห้ามื้อ
อืมพอดีเลย
ต้นจะพอดีเลย
ต้นพอดีเลย
เอามาปลูก
เออก็บ่แก่เกินไปแต่ก็บ่อ่อนเกินไปนะ
อืมค่ะพ่อคะในเขานั่นต้องสั่งกับ
สั่งกับบริษัทเขาที่เขาอันเป็นอันแต่ว่าโรงงานเขาใส่บักพริกพันธุ์ใดที่เขาโรงงานใดจังเนื้อหลายนะ
อ๋อเฮาก็สั่งซื้อนำเขาเจ้า
อืมเขาต้องสั่งซื้อเขา
ค่ะ
อืม
เอาจั่งซี้พ่อบัดตานี้พันธุ์พริกแพงบ่
บักพริกกะป๋องละพัน
กระป๋องละพัน
พันห้าสิบบาท
กระป๋องหนึ่งนี่เราจะได้จักถาดคะพ่อ
ป๋องหนึ่งมันจะได้อยู่สี่สิบห้าถาด
ถาดหนึ่งจักหลุมคะ
ถาดหนึ่งร้อยสี่
ร้อยสี่หลุม
โอ้ร้อยสี่หลุม
อืมป๋องหนึ่งได้เท่าใดนะคะเบิ่งหั้น
ป๋องหนึ่งได้อยู่สี่สิบห้าถาด
สี่สิบห้าถาด
แต่ว่าซ้ำสองเม็ด
อ๋อใส่เทื่อละ
หลุมน้อยๆนะเขาซ้ำสองเม็ด
อ๋อค่ะพ่อ
อืม
ค่ะพ่อกล้าสองเม็ดต่อหลุม
ครับผม
จ้ะบัดตานี้พื้นที่พ่อประมาณสามงานนี่ใส่ใส่ไปจักถาดคะพ่อนี่
ก็บดสี่ห้าถาดพอดีได้แค่นั้นมากก็มานี่ล่ะ
โอ้เบิดสี่สิบห้าถาด
สี่ห้าถาดก็จงไว้แต่สามแม่สองสามถาดนะเพียมันตายนะมันจะบ่มีเบี้ยสาม
อืม บอกง่ายๆคือใส่เม็ดพันธุ์กระป๋องหนึ่ง
ครับผมได้แค่นี้ล่ะนี่
หลายปานใดนะพ่อกระป๋องละเท่าใดนะคะ
พันห้าสิบบาท
พันห้าสิบบาทเนาะค่ะบัดตานี้เฮาเพาะกล้าไว้ในส่วนแปลงนี่เฮาต้องเตรียมแปลงจั่งใดคะพ่อบัดนี้
ครับผม เตรียมแปลงก็ได้อยู่ประมาณกะว่าเฮาเดี๋ยวอยู่ประมาณตั้งยี่สิบมื้อเฮาสิ ปลูกเนี่ยเฮาต้องเตรียมดินไว้ก่อนฉีดยาฆ่าหญ้านะ
ฉีดยาฆ่าหญ้า
เออมันตายแล้วปั๊บเฮาก็ไถไถไว้เฮาก็หว่านปุ๋ยชีวภาพ
ค่ะ ค่ะ
อืมตอนปั้นเฮาหว่านปุ๋ยชีวภาพแล้วก็ปั้นนะ
เราตากดินอยู่บ่พ่อ
ตากดินอยู่จักอาทิตย์พุ่นแล้ว
อืมค่ะ
หญ้าตายปั๊บเฮาก็ไถ
จ้ะ
ไถแล้วก็หว่านแล้วก็มาปั้นปั้นก็ตากดินไว้อีกนะ
ค่ะ
ว่าแต่เฮาสิอาจสิไถอยู่สองรอบปั้นสองรอบนะดินมันจังร่วนดีนะ
อืม ค่ะพ่อ แล้วเฮ็ดจั่งใดต่อคะพ่อบัดตานี้
กะว่าอะไรเวลาปลูกแล้วเฮาก็เอาอันเฮาให้เขาปั้นปั้นก็เอารถไถหน่อยเฮาลูบๆนะลูบให้มันหาบ
ค่ะ ค่ะ
เฮาก็ขึงเสียกเฮ็ดแปลงเอา
ค่ะ
บางคนเฮาก็จ้างรถไถหน่อยเขาสิเขาอันเก่งเขาเก่งเขามันยกร่องให้นะ
ค่ะ
พ่อนี่ใส่อันเสียกคืนนี่ก็ใส่ไม้จกส่วนๆขึ้นเอานะ
โอ้ เฮ็ดเองเลย
เฮ็ดเอง
ยกแปลงเอง
ครับผม
เอ้า ระยะห่างพ่อบัดตานี้
ระยะห่างนี่หน้าคลองมันก็อยู่ห้าสิบเซนครับนี่
ระยะแต่ละแปลง อ๋อ ในแปลง
ครับห้าสิบเซนตัวตัวคลองตากมันหกสิบเซน
อ๋อ ระหว่าง ระหว่างร่องนี่หกสิบ
ครับครับครับหกสิบเซน
แต่ว่าใน ในคลองนี่ห้าสิบ
ครับห้าสิบ
อืม ปลูกจั่งใดพ่อ ปลูกเป็นต้นคู่หรือเดี่ยวนี่
ปลูกต้นคูครับ
อ๋อ ปลูกต้นคู่
เฮาอาศัยว่ามันตายต้นหนึ่งยังอยู่ต้นหนึ่ง
อ๋อ จ้ะ
คันบ่มีเบี้ยสามเฮาก็ไปไปงานเอาที่มันมีสองไปไว้ตะข้างให้อีกเอออาศัยว่าจังซั่น
อ๋อจ้ะ ระยะต้นเขานี่ห่างกันประมาณหลายปานใดนะคะ
ก็แล้วแต่ครับบางคนเขาก็ใส่อยู่สี่สิบ สามสิบ
ค่ะ
ด้วยมากที่จะบางอยู่สี่สิบเซนนี่แหละครับห้าสิบเซนก็มี
อ๋อค่ะ
คือจังซี่แหละครับประมาณสี่สิบ สามสิบเดี๋ยวแต่เฮาสิซักหลุมไปจังซี่เฮากาบ่ถือ
ค่ะ
เฮาบ่ได้เอาอันเอาเสียขึงมันติดอันไม้ไว้นะเฮาซักไปโดดนะเอาไม้ไม้แดงๆคือคือเฮาซักหลุมน้ำหน้านะ
ค่ะ
จึบจึบไปจังซี่เฮาก็ลงไปก็ที่ไป
กะไปโลด <chuckles> อ๋อจ้ะ
กาไปโดด <laughs> ความง่ายๆมันยังไง
เฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ บ่ได้วัดระยะอิหยังมากมายเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่ได้วัดหยัง
อาศัยกะเอานำเนาะ
อาศัยกาเอาแต่ว่าเฮามันก็ชำนาญแล้วมันก็ มันก็บ่ห่างกันปานใดนะมันก็
ค่ะ
เบิ่งกับว่ามันครึ่งเสียคือกันนะ
แม่นค่ะ
อืม
เป็นแถวดี
มันก็วันสามสิบเซนสี่สิบเซนก็เดี๋ยวแต่จังหวะเฮา
ค่ะ ค่ะพ่อ
อืม
ประสบการณ์ล้วนๆเนาะ
ครับผม
จ้ะ พ่อคะ แล้วตอน ตอนที่เราปลูกนั่น ใน ในแปลงน่ะ เรายกคูแล้วน่ะ เรา เราได้รองก้นหลุมอิหยัง ใส่หยังอยู่บ่คะ
บ่มีแต่บ้านพวกปุ๋ยชีวภาพบ้านเฮาก็ปั่นใส่กันเลยนะ
อืม ค่ะ
บางทีเฮาก็ บางคนก็บ้านเปียงหลายเฮาก็เฮ็ดแปลงแล้วเฮาก็จะมาว่าน้ำคลองมัน
แล้วมีหยังอีกบ่คะพ่อปุ๋ย
ก็เท่านั้นแล้วอืมๆก็ฉีดยาคุม
ปุ๋ยเด้พ่อ ค่ะ
ฉีดยาคุมคือมื้อนี้มื้ออื่นเฮาก็ปลูกก็ได้
อืม คุมหญ้าบ่คะ
อืมคุมหญ้า
อ๋อค่ะ
ก็ซั่นหญ้าหลายแห้งเด้
ถ้าว่าซั้นหญ้าจะหลาย
ก็ซั่นประมาณสิบห้ามื้อหรือสิบมื้อนี่พืชเลย
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าดินมันได้ฝุ่นได้หยังแล้วนะ
พ่อบ่ได้ใช้แบบคลุมผ้ายางคือเขาเจ้าบ่
บ่บ่คุมพยางมันจังไดล่ะ มัน มันแพงไปอีกต้นทุนนะ
อืมค่ะค่ะ
พยางจะมาใส่น้ำหยดเข้าไปอีกสายเข้าไปอีกมันก็แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่ง
ค่ะ
มันต้นทุนมันแพง
แต่ว่าพ่อบ่ได้เฮ็ดแบบนั้น
คันบักพริกเป็นราคาตลอดถุงละสามร้อยสี่ร้อยตลอดมันก็พอเฮ็ดอยู่แต่ว่าบางทีออกหลายๆมันก็เจอถุงละสามสิบบาทสี่สิบบาท
ค่ะ
ปุ๋ยก็แพงแพงแน่ยาก็แพงมันก็เลยว่าถ้าปัญหานี้เขาออกกำลังกายยามมื้อเช้านำ
เออจ้ะ
วิ่งสายยางก็เอาแก้ไป
จ้ะ
ดึงออกดึงเขาเอา
ค่ะ ได้ออกกำลังกายไปนำ
ออกกำลังกายแต่ตีสามตีสี่
จ้ะพ่อ ค่ะ แล้วพ่อใส่ปุ๋ยหยังแหน่ให้เขาบัดตานี้ใน ในแปลงค่ะ
แต่เริ่มแรกเนี่ยเขาก็ได้สิบห้ามื้อเขาก็อ้อยพวกปุ๋ยพวก แต่ว่าโรยมาอยู่นี่มันใส่ของยาลา
ค่ะ
ใส่ยิบห้าเกตเกต
ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดอืม
ครับผม
ค่ะ
กาว่ามันสิเป็นบ่าวเป็นสาวเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาเปลี่ยนสูตรใหม่มันเปลี่ยนสิบหกสิบหก
จ้ะ
ก็ได้หน้าของยาลาคือกัน
จ้ะ อันนั้นอยู่บ่คะพ่อ ไอ้ใส่ขี้ไก่อยู่บ่คะ
ใส่แล้วครับกาว่าเขาอ้อยฝุ่นแล้ววันเขาก็มาใส่ขี้ไก่หากระจักอาทิตย์หนึ่ง
จ้ะ
เขาก็ใส่ไปอีกใส่ไปเรื่อยๆแล้วครับ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วให้น้ำเขาจั่งใดคะพ่อต่อมื้อ
ให้น้ำก็หดคู่มือ
รดซุมื้อ
ครับยามมื้อเช้า
มื้อละเทื่อ
มื้อละเที่ย
อ๋อ ค่ะ แล้วโดนปานใดพ่อบัดตานี้ตั้งแต่เราปลูกจนกว่าเราได้เก็บแบบนี้ ใช้เวลาโดนปานใดคะ
มันก็สิก็แล้วแต่แต่ว่าพอปลูกอยู่เดี๋ยวนี้ยังบ่ถึงสองเดือนเพราะมันที่สิบเจ็ดจะพอสองเดือนเก็บรุ่นแรกนี่
อ๋อ เทื่อแรกเลยมื้อนี้ที่หนูมาเห็น
เออถ้าธรรมดาเขาว่าให้เก็บโดยสุกบัดนี้ปีนี้เขาต้องการหน่วยดิบ
ค่ะ อ๋อ เหรอ
เออถ้าธรรมดามันสิสามเดือนสิได้เก็บมันจังสิสุกเป็นเขาจะส่งเข้าโรงงานได้บัดนี้ปีนี้เขาผัดยางหน่วยดิบก็จังว่าเก็บเขามาสั่งเมื่อวานนี้เขาจะเก็บข้างแดก
เขาเจ้าจะเอาไปเฮ็ดหยังพ่อหน่วยดิบแบบนี้บัดนี้
จักบ่ฮู้คือกันพ่อก็พริกฮอดเฮานี่พริกดิบนี่ขายดีแฮงนี่ขายหลายได้ปีนี้
โอ้
อืมเห็นบ่ถุงละสามร้อย
แต่ว่าเขาก็ใช้คือกันกับบักพริกตัวเขียวตัวนั้นได้คือกันแม่นบ่พ่อรสชาติเขาแบบเดียวกัน
ครับครับเออมันพี่กัน แต่ว่าตัวนี้มันสิบ่ค่อยเผ็ดเด้
อ๋อ บ่ค่อยเผ็ด
อืม
อ๋อจ้ะ
มันจะเป็นเนื้อหลายกว่ากันอยู่
อ๋อ เนื้อหลายกว่า
อืมเพราะมันเป็นพริกโรงงาน
ค่ะ ค่ะ
พริกส่งเข้าโรงงาน
ค่ะ เอาถ้าเก็บดิบแบบนี้ตอนนี้ราคาเท่าใดคะ
คันราคาเยอะนี่เพิ่นให้ถุงละสองร้อย
ค่ะ
มันก็คันคันได้ขายสองร้อยตลอดพริกดิบนี่ ก็สิพอได้ใส่อยู่ดอก
สองร้อยนี่หมายถึงสิบกิโลกรัม
สิบกิโลกรัมถุงละสองร้อย
ถุงละสองร้อยบาทอืม
คันได้ได้ขายตลอดเด้เท่ากับทางเบิดหน่วย
ค่ะ ถือว่า
ใส่ได้
ใช้ได้อ๋อค่ะ
อืมโลละเศร้า
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นพริกสุกล่ะคะพ่อปัตตานี
พริกสุกนี่อยู่โรงงานนี่เขาถ้ามันสุกก็สิก็บ่แน่คือกันค่ะเดี๋ยวแต่ตลาดเดี๋ยวแต่กลไกของตลาด
เคยได้มา เคยได้มา
ก็บ่เคยปลูกจักเที่ยพอเฮาแต่สวนเฮาแต่ปลูกลองๆเบิ่งปีนี้
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
แบบถ้าว่าพริกหยวกย่ำนี่มันรุนแรงมันเป็นราคาอยู่แต่ว่ามาเดือนสี่เดือนห้าไปล่ะมันบ่เป็นราคา
อืม ค่ะ
ถุงละสามสิบบาทเศร้าบาท จ้างเพิ่นเก็บก็แบ่งครึ่งกันเทก็เก็บเองให้เพิ่นมา
แบบ แบบนั้นก็มี
มีแล้วเนาะปีกายนี่เนาะ
คือ คือเคยเห็นผู้อื่นเพิ่นเคยปลูก
อืม
พันธุ์นี้มีพี่น้องเราเคยปลูกบ่คะแถวนี้
มีเขาเจ้าเจ้าเลือกปลูกปีกายนี่
แม่นบ่คะพ่อ
อืมแต่ว่าก็ได้ขายดีปีกายนี่พริกอืม
แล้ว ปีกายเท่าใดคะพ่อ
ปีกายนี่พริกสุกเขาจะขายอยู่สามร้อยกว่าบาท
พริกสุก สามร้อยกว่าบาทต่อถุง
อืม อืมเขาประกันราคาให้เฮานี่หน่วยสุกนี่เขาไว้สิบ่หลุดสิบบาทถุงละร้อย
ปี อืม เพิ่นว่า
คันราคาตลาดยับขึ้นเขาก็ยับขึ้นให้
เพิ่นว่า
เออต่ำสุดอีดีแม่นพริกหยวกพริกย่ำเฮานี่สิถุงละยี่สิบบาทสามสิบบาทตัวนี้เขาจะยืนให้เลยถุงละร้อยโลละสิบบาทตลอดเลย
อ๋อ นั่นคือพริกสุก
เออพริกสุกตัวนี้
อ๋อ จ้ะ ๆ ถ้าเป็นพันธุ์นี้เอาเข้าโรงงานเนาะ
อืม ของโรงงาน
นี่เพิ่นจะประกันราคาว่าบ่ต่ำสิบบาท
บ่ต่ำกว่าสิบบาทคันราคาตลาดสูงเขาก็เพิ่มขึ้นให้อีก
อ๋อจ้ะ
นะ
แต่ตอนนี้ปีนี้เพิ่นสั่งเก็บดิบ
ปีนี้พัดเขาเจ้าผัดอยากดิบเจ้านี่แล้ว แต่ว่าก็ห่วย
อยากดิบให้ ให้ยี่สิบบาท
อืม
เอาก่อนตั่วเนาะพ่อเนาะ <laughs> จ้าพ่อ
เอาก่อนตัวพอได้อันค่าปุ๋ย อืม
ก็ใช้เวลาบ่โดนปานใดเนาะพ่อเนาะบ่เท่าพริกน้อยนั่นเนาะ
ก็ก็บ่โดน
บ่เท่าพริกหยังเกาะเขาเอิ้น
อืม
พริก
พริกขี้หนูพริกฮอตขี้หนูอืม
พริกฮอต อืม นั่น นั่นจะบ่แม่นสี่ห้าเดือนพู้นบ่พ่อ
ก็ซ้ำกัน
อืม
ก็สิสองเดือนกว่าสามเดือนนี่ล่ะ
เอ้าแม่นบ่คะ
อืมอยู่ซ้ำกัน
อืม ค่ะ ค่ะ เอาบัดตานี้นี่กำลังเก็บกันอยู่พ่อคะ ค่ะ อั่นจ้างเพิ่นจั่งใดนี่ เก็บนี่พ่อ หรือว่าเป็นพี่เป็นน้อง
จ้างเพิ่นว่า มันก็ราคาซ้ำนี่เฮาก็จะให้เพิ่นนี่ละสี่ถุงร้อยนี่ละเออแรกอืม
จ้ะ อืมค่ะ สี่ถุงร้อย
เออ
เก็บ วิธีการเก็บเฮ็ดจั่งซี้เลยเนาะพ่อ เอาถุงมา
เออก็สัมภาษณ์เพิ่นติล่ะนั่น
บ่เอาถุงมาสัมภาษณ์พ่อนี่ล่ะค่ะ อั่น
<laughs>
เอาถุงมาเก็บเรียงลงไปเลยบ่พ่อ
เลี้ยงลงไปจังซี่ล่ะ
โอ้ค่ะ
อืมอืมอันนี้มันจะเก็บยากแน่เพราะว่ามันเป็นตอนงามมันต้นหน่วยจังหน่วยแต่ว่ามันบ่ตรงมันแบบแต่ว่ามันบ่ทันตรงเต็มที่นะ
บ่ ค่ะ หมุนเก็บไปเลยเนาะตอนนี้
เออบนเก็บไป
อ๋อ ถ้าเขาสูงขึ้นมานี่ก็จะไคแหน่
คันเก็บทีหนึ่งที่สองไปมันก็อยู่เทิงพี่นะว่าขึ้นจังซี่นะอันนี้มันหน่วยแต่ว่ามันอยู่ดุมๆพี่นะ
อ๋อค่ะ หน่วยแรกเขาเลย
เออหน่วยแรกเขาว่ารุ่นรุ่นแรก
อืม เก็บใส่ถุงแบบบ่ต้องล้าง
คือต้นคือต้นจังซี่มัน
ค่ะพ่อ ค่ะ
มันเป็นดอกขนานนี่เออมันก็เลยเป็นก้อนหมู่มันก็ได้ล้มลง
ค่ะ โอ
เอ๊อคันล้มลงคัน
ยพ่อเอ๊ย
คันแม่นเฮาเก็บในสุกนี่
จ้ะ
ก้นมันสิเปียบัดนี้ก้นมันสิเน่าเออจุเข้าไปนะมันก็สิเปียสิเน่าไปนะ
แม่นบ่ ถ้าดิบนี่ไคแหน่เนาะ
อืมเออมันบ่ทันเป็นหยังนะครับ
เอาก่อนเลยเนาะพ่อเนาะ
เอาก่อนเลยนะ
นี่เขาจะเก็บหน่วยประมาณส่ำใดพ่อเบิ่งให้หนูแหน่นี่นี่
การหน่วยตรงๆแบบว่าหน่วยมันใสหน่วยมันใหญ่ขึ้นจังซี่ล่ะครับนี่จังซี่จังซี่เออขึ้นจังซี่เฮาก็บ่ทันเอามันบ่ทันใหญ่นะนี่
เอาส่ำใด อืม เก็บได้แล้ว จ้ะ
อีกสิบกว่ามื้อเฮืออันนี้มันก็เก็บไว้นะคือที่เฮาก็เอาไว้จังซี่นะนี่แต่ก็ยังเป็นจังไดมันอันอยู่นำบ่ทันใสนะ
จ้ะ เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดอันนั้นบ่ น้ำจิ้มซีฟูดจั่งซั้นบ่เนาะมันจะมีพริกเขียวเนาะ
บ่ฮู้ บ่ฮู้คือกันนะครับแต่ว่าเขาสั่งเก็บก็ห่วย
แม่นคักคัก
ก็สิเก็บ
บ่รู้พ่อว่า ปีนี้เขาอยากกินเขียวว่าซั้น
เออจะกินเขียว
หนูว่าน้ำจิ้มซีฟูดคักคัก
ย่านแม่นเออเออ
ไปปั่นเฮ็ดน้ำจิ้ม โรงงานน้ำจิ้มซีฟูดเขาเฮ็ดออกมาเนาะซุมื้อนี้
อืมย่านแม่น
โอ้ จ้ะจ้ะ แบบนี้
อืม
พ่อคะ เราจะเก็บไปได้โดนปานใดบัดตานี้
ก็แล้วแต่ราคามันคันราคาดีบอกกันง่ายๆคันราคาดีเฮาก็เพี้ยนไปเรื่อยๆคันราคาบ่ดีเฮาก็อยากถอยตลอดปุ๋ยก็แพงขี้ไก่ก็แพง
ค่ะ ค่ะ
ยาก็ขึ้นกว่าได้อีกแล้วขวดละห้าสิบบาท
ค่ะ
อ้าวมันก็บ่มีใจเฮ็ดแต่ว่าคันมันเป็นราคาตลอดเนาะบ่เฮาก็มีเฮาก็ใส่ฝุ่นไปเรื่อยๆจะปุ๋ยไปเรื่อยๆฉีดอาหารเสริมไปเรื่อยๆมันก็ไปเรื่อยๆมันก็จะว่าต้นบ่โทรมนะ
เดี๋ยวหลายเดือนอยู่ว่าซั้นเถาะ
เออมันก็ได้หลายเดือนพุ่นแล้วเดือนเดือนหกพุ่นแล้ว
อืม โอ้ บ่พ่อ
พุ่นแล้ว
ค่ะ
เอาจนพอใจเฮาพุ่นล่ะรุ่นหนึ่งรุ่นสองพุ่นล่ะคันบ่เป็นราคาก็รุ่นแรกเบิดก็เอารถเขามาตัดที่
ป๊าด เอาจนพอใจ ยกเว้น เริ่มบ่พอใจแล้วแม่นบ่ <laughs>
บ่เริ่มบ่พอใจแล้วนะว่าว่าอีหยังล่ะ
โอ้ เนาะสิเป็นไปแบบนั้น
เริ่มบ่พอใจเออ
เอาพ่อ โดย โดยสรุปปัตตานีปีแรกที่พ่อปลูกนี่เนาะ จ้ะ พื้นที่สามงานนี่ ณ ฮอดตอนนี้นี่พ่อ เราลงทุนเบิดค่าลงทุนปลูก เบิ่งทุนปุ๋ยยานี่ เบิดไปประมาณหลายปานใดล่ะคะพ่อ
แต่ว่ามันก็บ่ได้ใส่แต่หม่องเดียวเด้ครับ
โอ
แต่ว่าคำบ้อกกันง่ายๆที่ที่เห็นนี่ปุ๋ยสอนมึงบ่ทันเบิดปุ๋ยอันปุ๋ยงาม
ค่ะค่ะค่ะ
เออ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ปุ๋ยสูตรสิบหกเนี่ยสิบหกก็ยังบ่ทันเบิดแต่ว่าก็ได้ใส่ผักกาดนำนะ
ค่ะพ่อ อ๋อพ่อเฮ็ดหลายอย่าง
หลายอย่างไปแต่ว่าปุ๋ยสูตรสิบหกนี่เฮาก็ไปใส่ผักกาดนำตอนสิเป็นบ่าวเป็นสาวตอนสิห่อนะ
จ้ะ จ้าจ้ะ
พริกสูตรยี่สิบห้าโอ้อันปุ๋ยสูตรยี่สิบห้าเก็ดๆเฮาก็เซาใส่แล้วช่วงนี้เฮาก็ไปใส่บักพริกน้อยอยู่ไร่นา
อ๋อจ้ะจ้ะถ้าว่าซั้นเราบ่ทันคำนวณค่าใช้จ่ายเนาะพ่อเนาะเพราะว่าก็เป็นปีแรกนำที่พ่อลองลองปลูกเนาะ
ซั่นนะ บ่อืมอืม เออ อืมอืม
แต่ว่าถ้าได้ราคาส่ำนี้แบบนี้ถือว่าพอเฮ็ดอยู่
อืมก็บ่เฮ็ดนะคันราคาซ้ำนี่ตลอด
จ้ะ จ้ะ
คันราคาซ้ำนี่ตลอดไปจน
หรือสูงกว่านี้เนาะพ่อเนาะ
โอ้สูงกว่านี้ก็แฮงดี <laughs> เออก็มีใจเฮ็ดอยู่นะแบบการง่ายๆคนเฮานะ
จ้ะเอาแบบนั้นเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาพ่อประสบการณ์ปีแรกที่ปลูกพริกดำมัน
เออ ครับผม
ค่ะพ่อพ่อปัญหาเจอปัญหาหยังบ่คะ
ปีนี้ก็บ่มีปัญหาหยังคือคือก็เป็นจังเป็นจังโศกเป็นจังผลาก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าบ่บ่มีตายเด้
ค่ะพ่อ
ตายแต่เริ่มแรกแน่แต่ข้าวช่วงใหม่ๆนะเป็นช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์นี่นะ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงมันใหญ่ขึ้นมาสิก็บ่มีปัญหาหนอนที่หนอนเจาะหน่วยก็บ่ค่อยมีปัญหานะที่มันตายก็บ่มีปัญหา
จ้ะ จ้ะ
ที่เห็นเห็นตายอยู่สองต้นบ่บ่ตายอยู่ครับ
อืม
<laughs> เออเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
บางคนตายหลายก็บ่ฮู้คือเป็นน้ำดินเพิ่นก็บ่ฮู้คือกัน
แม่นบ่พ่อ อ๋อจ้ะ
แต่ของพ่อถือว่าสุขดีอยู่นะ
ค่ะ
ก็คือเห็นก็งามงามอยู่
ค่ะ
พระเจ้าไกลออกให้เขาเขาโอ้งามเขาก็ว่าอยู่นะ
บ่บ่ตายหลายว่าซั่นเถาะเนาะ
อืมตายหลาย
จ้ะ
มันก็เสมอกันอยู่นะคือเห็นจังซี่นะนี่
จ้ะ
อืมถือว่าใส่ไหลอยู่
อันหนอนบ้งอิหยังก็บ่หลายแม่นบ่พ่อ
หนอนธรรมดาก็บ่ค่อยมีปานใดคือปีนี้เด้
อืม
ไม่มีปัญหาปานใดดอกถ้ามีบ่ได้เข้ามาไต่มึงยามมื้อคืนมันสิเป็นดำๆช่วงยานช่วงสองทุ่มเข้ามาเอาผมไว้เงี้ยมันสิเป็นดำๆอยู่นะ
อืม โอ้มาไต่หนอนนำอยู่บ่พ่อ
อืม บ่มาเฮามาเงี่ยงไฟมึงยามมื้อคืน
อ๋อจ้ะจ้ะ
ช่วงอันเออ
จ้ะบ่เห็นแม่นบ่
บ่บ่เห็น
อ๋อค่ะแต่งาม
คันยามมื้อเช้าเฮามาหัวก็เห็นอยู่เบิดนี่ก็สิเห็นอยู่สองสามโตไปก็แล้วนะยามมื้อเช้าตี
จ้าพ่อ
ตีสามตีสี่นี่นะ
จ้ะ
อืม
ก็ถือว่างามเนาะหนูแนมเบิ่งแล้วแบบ
ครับผม
ถือว่าสวยงามเลยแหละพ่อปลูกได้งามแรงในส่วนของพริกดำมันเนาะพ่อเนาะ
ฮะ ครับผม
เน้นเน้นจริงๆเก็บพริกสุกเข้าโรงงานแต่ว่าปีนี้เพิ่นว่าเอาพริกดิบนำ
ครับผม ครับผม
น่าจะเป็นประเภทประมาณน้ำจิ้มซีฟู้ดอิหยังจั่งซี้เนาะ
ก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> แม่นแม่นอืม
ว่าซุมื้อเขาเฮ็ดออกมาขายเบิดน่ะเนาะพ่อ แต่กี้มันมีแต่แบบพวกซอสพริกจั่งซี้มันก็ต้องสุกแม่นบ่
แม่น
แต่ซุมื้อนี้น้ำจิ้มหลากหลายแรง
หลายแฮง
ก็ก็น่าจะเป็นแบบนั้นเอาพ่อขอบคุณหลายๆที่แบ่งปันประสบการณ์หม้องนี้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังถ้าราคาเป็นแบบนี้ไปหรือว่าสูงกว่านี้ก็ได้ยิ้มอยู่เนาะพ่อเนาะ
ว่าได้ยิ้มอยู่ดอก
<laughs> ได้ฟ้อน
<laughs> เออ
จ้ะเดี๋ยวจั่งใดพ่อมีปลูกอย่างอื่นนำเนาะ
ๆมีพวกผักกาดนั่นล่ะครับอืมๆ
จ้ะ จะขอไปชมทางนั้นนำเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
จ้ะจ้ะขอบคุณค่ะพ่อค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ